iOS เวอร์ชัน สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ปล่อยให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่เจอปัญหาเกี่ยวกับแบตลงแบตไหลในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยรีบไปอัปเดตกันด่วนๆเลยนะครับผม ก็ออกมาสักทีนะครับผมสำหรับ iOS เวอร์ชันใหม่ในรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง iOS สิบห้าจุดสี่ เนี่ยหืม ตี๋ ice ก็ได้รวบรวมปัญหาหลายๆอย่างนะครับ รวมไปถึงว่า iOS สิบห้าจุดสี่ เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยใช้งานไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าแบตมันหมดไว แล้วก็มีข้อมูลหลุดออกมาเยอะมากๆเลยว่าเฮ้ยแบตหมดไวกันจริงๆนะครับผมซึ่งล่าสุดทาง Apple ก็น่าจะได้รับฟีดบง feedback กลับไปเรียบร้อยนะครับผมออกเวอร์ชันแก้ไขออกมาเป็น iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปอัปเดตได้เลยนะครับที่การตั้งค่าจากนั้นก็เลือกไปที่หัวข้อทั่วไปนะครับผมแล้วก็รายการอัปเดตก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมว่า iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ให้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยขนาดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะครับผม สองร้อย ประมาณนี้แล้วแต่เครื่องนะขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะอัปเดตผ่านตัวของ สี่จี ห้าจี ได้เรียบร้อยนี่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้แต่ตรงนี้เนี่ยตี๋ ice สังเกตนิดนึงนะครับว่า iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง เนี่ยอันนี้จะมาอัปเดตให้เฉพาะคนที่เป็นผู้ใช้งาน iPhone ธรรมดานะครับผมคือยังไงก็คือใครที่ติดตั้งเป็นแบบนักพัฒนานะครับผมเพื่อทดสอบตัวของเบตงเบต้าอะไรแบบนั้นนะครับผมอันนี้เนี่ยจะไม่มีรายการอัปเดต iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ขึ้นมาให้นะครับผมอันนี้ตี๋ ice ก็ลองดูของเครื่องตี๋ ice นะที่เป็นนักพัฒนาก็ไม่มีขึ้นมานะครับผมแต่สำหรับเครื่องน้องในทีมงานที่ไม่ได้ติดตั้งนะครับผมก็จะขึ้นมาเป็นปกติอันนี้ก็อาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงเผื่อใครที่ใช้งานเป็นตัวของนักพัฒนาอยู่แล้วมันไม่มีการขึ้นมาให้อัปเดตนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปสำหรับของนักพัฒนานะครับผมอันนี้สำหรับคนทั่วไปสามารถอัปเดตได้เลยซึ่งในการอัปเดตในครั้งนี้อย่างที่บอกไปนะครับผมอย่างแรกที่เขาแก้ไขเลยที่เขาบอกมาก็คือจะแก้ไขเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันหมดไวขึ้นใน iPhone นะครับผมที่อัปเดต iOS สิบห้า ได้นะฮะอ่าก็จะแก้ไขกันไปสมมุติถ้าใครอัพไปแล้วนะกลับมาคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับผมว่าเฮ้ยอัพไปแล้วเนี่ยมันแบตอึดขึ้นจริงๆนะครับผมคนอื่นๆจะได้เข้ามาดูเข้ามาอ่านรีวิวจากเพื่อนๆด้วยนะครับผมฝากคอมเมนต์นิดนึงนะครับถ้าดูจบแล้วไปอัพแล้วนะฮะส่วนการแก้ไขอื่นๆนะครับผมก็แก้ไขในเรื่องของอุปกรณ์อักษรเบลไม่ตอบสนองอะไรแบบนี้นะครับผมเสริมเพิ่มเติมขึ้นมารวมไปถึงหูฟังนะครับผมที่ Made for iPhone อาจจะสูญเสียการเชื่อมต่อนะครับผมในบางแอปพลิเคชันนะครับผมอันนี้เขาก็แก้ไขมาให้เรียบร้อยแต่การแก้ไขหลักๆที่หลายๆคนน่าจะสนใจคือก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันหมดไวขึ้นอันนี้แก้ไขมาเรียบร้อยแล้วก็รีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับไปให้คนอื่นได้รู้ด้วยเหมือนกันว่า iOS สิบห้าจุดสี่จุดหนึ่ง ปล่อยมาให้อัปเดตแล้วแล้วแก้ไขปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ไหลนะครับแบตหมดไว เออเขาก็จะได้ไปอัปเดตกันนะครับผม แล้วก็ฝากกด subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะ จะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ